อ่อนแล้วใช่ไหมครับพี่
อย่างหยอกล้อแล้วทำเป็นแซวทำเป็นจีบทำเป็นจริงจังข่มขู่ขู่เข็นคือทุกแบบแล้วอะซันนี่ก็
ขู่เข็น เออ
เสถียรมาก
หรือว่าจริงๆถ้าต้องเล่นหนังพี่แอน จะเล่นสนุกคู่เขาไหมหรือว่า
เออหนักไหม
จ้างมาเลยค่ะ
อ่า
โอ้โห อยู่ดีก็มีคิว
อยู่ดีก็มีคิวเฉยเลยแทรกได้แทรกได้
หรือต้องมีคิวให้ลูกเขาด้วยลูกแมวเขาด้วยครับพี่คิว
เดี๋ยวรับเลี้ยงได้ค่ะที่บ้านมีพี่เลี้ยงรับเลี้ยงแมวให้
เออ
เราก็เลี้ยงหมาอะไรอย่างเงี้ย
จะทำทุกอย่างเพื่อให้ทำงานกับผู้ชายคนนี้
ใช่บอกเลยเอาแมวมาฝากเขาก็อยากมาบ้านแอนนะคะมาดูสถานที่ว่าแบบว่าสามารถเลี้ยงแมวเขาได้ไหมเอาแมวเขามาเล่นได้ไหม
เริ่มจากการแบบเข้าทางแมว
มาดูสถานที่แล้วเหรอ
แอนก็เชิญแล้วให้มาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเริ่มแล้ว
อยากหาแฟนให้เขาไหมคะ
อย่าเลยให้เขาเป็น ผู้ชายสาธารณะให้พวกเราชื่นชมไปอย่างนี้ดีกว่าอย่าให้เขามีคู่เลยใจไม่ดี
เออ อุ้ย
สะเทือนใจเหรอ
สะเทือนใจไม่อยากให้เขาเป็นของใคร
อุ้ยเอ็นดูจังอ่ะไม่ได้มีเมียแล้วแหละ
ไม่อยากให้เขาเป็นของใคร ไม่ได้มีเมียแล้วทุกคนรักเขาใช่ค่ะ
เอออ่า
โอเคเนาะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณนะคะพี่แอนอินเสิร์ตนิดนึงค่ะพี่แอน